สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะมารีวิวพัสดุที่ส่งมาวันนี้นะ ก็จะมีทั้งหมดน้องของทั้งน้องสองคนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อนนะคะ กล่องแรกนะคะ อันนี้จะเป็นของน้องจังหวัดจันทบุรีค่ะ ก็เป็นตรงนี้ชื่อร้านเรารู้แล้วนะคะว่าซูชิหมูหวานนะ ตอนแรกเราก็จำไม่ได้นะคะ ก็นี่นะคะของที่น้องส่งมา อันนี้น้องเขาเคยสั่งซูชิเราหลายรอบแล้วนะคะ ถ้าไปย้อนดูพวกรีวิวพัสดุนะ ก็เดี๋ยวเรามาให้ดูโน้ตกันก่อนเลยนะคะ นี่นะคะเป็นโน้ตนะ อันนี้น้องเขาไม่ได้ส่งตังมานะคะ แต่ว่าน้องเขาส่งเป็นของมา เดี๋ยวเรามาเริ่มดูทีละชิ้นกันเลยนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นสกุชี่นะคะ เป็นมากะลองหัวใจนะ เป็นหน้ายิ้มนะคะ นี่นะ อันนี้มันจะนิ่มๆนะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังราดซอสนะคะ แล้วก็เป็นสายแบบนี้นะ โอเคค่ะ ชิ้นที่สอง อันนี้นิ่มนิ่มเหมือนกันเลยนะสองชิ้นนี้ ต่อมานะคะ อันนี้ไม่ใช่กล้วยเด้งนะ มันเป็นกล้วยสกุชี่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นเค้กนะคะ อันนี้น้องเขาทำเองนะ น่าจะทำเองค่ะ นี่นะคะสโลว์มากๆเลยนะ ต่อมานะคะ อันนี้น่าจะเป็นเค้กนะคะ เค้กช็อกโกแลตนะ อันนี้ก็ handmade นะคะทำเอง นี่นะ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นเทปนะคะ นี่นะนี่จะเป็นสีเขียวกากเพชรค่ะ แล้วก็เป็นเข็มกลัดนะคะนี่ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นนี่นะคะ เป็นกำไลนะ อย่างสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นหน้ากากนะ ก็ขอบคุณน้องหมูหวานมากๆเลยนะคะ น้องเขาสั่งหลายรอบแล้วก็ส่งของมาให้เราด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเงินที่ส่งมานะคะ อันนี้น้องเขาส่งมาทั้งหมด3ซองนะคะ ก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมส่งมา3รอบ3อย่างก็ต้องเสียค่าส่งหลายรอบนะคะ ก็เป็นของนี่นะ เป็นของคุณวันวิสานะคะ ค่ะ เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็ให้น้องช่วยทักไลน์พี่มาทีนะคะ นี่นะมีทั้งหมด3ซองค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้งสองคนมากๆเลยนะคะ